สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้รอบนี้เป็นรอบของป หนึ่งถึงป สามเนาะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่กรุณาเข้าร่วมประชุม ในวันนี้เป็นวันหยุดนะคะต้องขอรบกวนเวลานะคะก็พอจะใช้ เวลาใน การประชุมไม่มากนะคะเดี๋ยวพอหลังจากที่พอแจ้งนโยบายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านเข้าประชุมร่วมกับคุณครูประจำชั้นของห้องของตนเองนะคะเพื่อแจ้งปัญหานะคะแล้วก็ บอกข้อเสนอแนะต่างๆผ่านครูประจำชั้นไว้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาเข้าที่ประชุมครูกันอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดมีปัญหาอะไรแล้วเราจะแจ้งกลับไปให้ท่านผู้ปกครองทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ เริ่มต้นด้วยการแจ้งกำหนดการเปิดภาคเรียน ที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะซึ่งเราได้เปิดภาคเรียนไปแล้วเมื่อวันที่หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสามรูปแบบด้วยกันก็คือหนึ่งรูปแบบ ออนไลน์ สองรูปแบบ all school line นะคะแล้วก็สามในรูปแบบ on hand นะคะตอนนี้เราได้จัดการเรียนการสอน ในสามรูปแบบนะคะสามรูปแบบนี้นะคะ
ขออนุญาตค่ะผอคะผอคะเสียงเบาไปนิดนึงค่ะ
ก็
เสียงเสียงเบาไปนิดนึงค่ะ
เบาคะ ได้ยินยังคะ
ได้ยินค่ะแต่มันเบาไปนิดนึง
ได้ยินนะได้ยินยัง อ่ะ
ค่ะ
เบาคะเบาเบาใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่าตอนนี้ชัดแล้วค่ะ ค่ะ
ดังไหมคะดังยัง ดังแล้วเนาะ
ได้ยิน
ได้ยินไหมคะได้ยินเสียงพอไหม
ได้ยินแล้วค่ะ แต่ว่ามันไม่มันไม่ชัดเหมือนรอบแรกค่ะ
โอเคโอเค อันนี้ชัดไหม
อ่าค่ะ ชัดค่ะ ชัดค่ะ
ชัดแล้วเนาะโอเคโอเคอาจจะพูดเบา
ค่ะ
อ่า หรือว่าหิวข้าวก็ไม่รู้อาจจะยังไม่ได้ทานข้าวแรงเลยแผ่ว <laughs> เอาเราพูดเล่นนะคะไม่ใช่อ่ะเดี๋ยว อย่าพูดขอพูดดังๆนิดนึงก็แล้วกันนะคะ ก็ตอนนี้เราจัดการเรียนการสอนในสามรูปแบบนะคะก็คือรูปแบบของ on hand ออนไลน์แล้วก็ on school line ท่านผู้ปกครองสะดวกทางช่องทางไหนก็ ตามช่องทางนั้นเลยนะคะได้ได้ทั้งสามช่องทางนะคะแล้วก็ เรื่องของ เอ่อที่ว่าเราจะเปิด onsite ได้ไหม ก็เรียนท่านผู้ปกครองตรงนี้เลยว่า ตอนนี้ชั้นมัธยมเนี่ยเขาเปิด onsite กันแล้วเนื่องจากว่าเขาได้วัคซีนกันแล้วแต่ของเราเนี่ยเป็นระดับประถมวัยกับระดับประถม ศึกษาเนี่ยน่าจะยังเปิดเรียนในรูปแบบ onsite ไม่ได้เนื่องจากเรามีข้อจำกัดในเรื่องของวัคซีนที่เรายังไม่ได้รับกันนะคะ ก็ต้อง รอก่อนนะคะถ้าเกิดสำนักการศึกษา มีนโยบาย หรือว่า บอกเรามาว่าให้เราเนี่ยเตรียมในเรื่องของ การเปิด onsite เราก็จะแจ้งให้ผู้ปกครองทราบนะคะส่วนในเรื่องของ onsite ของระดับมัธยมเนี่ยเขาก็ไม่ได้บังคับนะคะ คือเขาสามารถให้นักเรียนเนี่ย ได้ทั้ง onsite แล้วก็ออนไลน์นะคะได้ทั้งสองรูปแบบเลยนะคะ ส่วนของเราเนี่ยก็คงจะเป็นออนไลน์ on school line on hand แบบนี้ต่อไปนะคะ ของเรานี่ที่ผอสำรวจมานี่ก็จะเป็นออนไลน์กับ on school line ซะส่วนมากนะคะแล้วก็จะมี on hand อยู่นิดหน่อยไม่มากนะคะสำหรับนักเรียนและก็ผู้ปกครองที่ไม่มีเครื่องมือสื่อสารหรือว่ามีเครื่องมือสื่อสารแต่ว่าทั้งบ้านมีแค่เครื่องเดียวอย่างเงี้ยท่านผู้ปกครองต้องเอาไปทำงานด้วยอะไรเงี้ยก็นักเรียนก็จะใช้เครื่องมือสื่อสารไม่ได้อันนั้นก็จะเป็นในรูปแบบ on hand ไปนะคะมาเอางานมาเอางานมาเอาใบงานมาแบบฝึกหัด มาเอาหนังสือเรียนไปเรียนทำงานที่บ้านแล้วก็ส่งมาให้ครู ถึงเวลาก็อาจจะได้ส่งจากทางไลน์นะคุณผู้ปกครองที่พอกลับมาจากบ้านแล้วก็ส่งงานให้ครูทางไลน์นะคะก็ถือว่าเป็นการเรียนแบบผสมผสานไปนะคะได้ทั้งสามรูปแบบแหละที่เราจัดนะคะถ้าท่านใดสะดวกก็แจ้งกับครูประจำชั้นมาก็แล้วกันนะคะเรื่องเวลาเรียน ก็ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าในเราเรามันเป็นการเรียนในรูปแบบที่แบบใหม่นะเราก็ต้องปรับตัวกันนะคะการเรียนเรื่องเวลาเรียนเนี่ยพอได้กับประชุมกับครูแล้ว นโยบายของเราก็คือเราจะ เวลาเรียนเนี่ยเราคงจะไม่ได้ไป strict ไป fix เรื่องนั้นมากนะคะแต่ยังไงสิ่งที่ผอ ขอความร่วมมือผู้ท่านผู้ปกครองก็คืออยากจะให้ท่านผู้ปกครองเนี่ย ช่วยดูเรื่องของงาน งานของนักเรียนนะคะที่จะส่งคุณครูนะคะว่าเราจะต้อง ช่วยกันตามงานนิดนึงนะคะว่าเราจะตามงานในรูปแบบไหนนะคะ เรื่องของ การ กำหนดวันรับผลสอบแล้วก็อาหารเสริมและก็นมนะคะอาหารเสริมนม อุปกรณ์ต่างๆตอนนี้เราก็มารับกันเรียบร้อยแล้วเนาะมีบ้านไหนยังมาไม่มารับไหมคะ ถ้ายังไม่มารับรีบมารับนะ พอกังวลเรื่องนมนะคะเดี๋ยวนมจะมันมีอายุอะนะคะเดี๋ยวกลัวว่าจะหมดนะคะส่วนเรื่องของอุปกรณ์การเรียนกับเรื่อง แบบฝึกหัดหนังสือถ้ายังไม่สะดวกก็ทยอยทยอยมานะคะมาได้เรื่อยๆแต่อยากให้มารับเร็วๆนะคะจะได้เอาไปใช้กันนะคะ เรื่องของค่าอาหารเช้า อาหารกลางวัน ก็ยังคงเป็นในรูปแบบของการโอนเงินนะคะกับรับเงินสด ใหม่ๆอาจจะอยู่ดูตะขุกตะขักติดติดขัดขัดกันบ้างแต่ตอนนี้ลงตัวแล้วเนาะก็เป็นในรูปแบบของการโอนเงินนะคะผ่านบัญชีธนาคารไป หรือว่าท่านใดที่ไม่สะดวกในการ รับเงินรับเงินโอนก็มารับเงินสด แต่ถ้าณตอนนี้ที่ผอทราบก็คือ เรารับเป็นเงินโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะคุณนัทเนาะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเป็นเงินโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สะดวกดีนะคะแต่ถ้าท่านใดไม่สะดวกจะรับเป็นเงินสดก็แจ้งมาแต่ต้องแจ้งมาก่อนที่รอบที่ผอจะดำเนินการทำ เรื่องเกี่ยวกับงบประมาณนะคะ ก็แจ้งผ่านทางครูประจำชั้นมานะคะว่ารอบนี้ขอเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ถ้าเกิดเป็นเงินโอนก็ดีนะคะก็คือจะไม่เป็นภาระทั้งผอทั้งคุณครูแล้วก็ทั้งท่านผู้ปกครองด้วยไม่ต้องเดินทางมาลำบากโอนเข้าบัญชีไปเลย นะคะ บัญชีนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผออยากให้เป็นบัญชีของท่านผู้ปกครองเอง ไม่อยากให้เป็นบัญชีที่ผ่านคนอื่น เพราะมันมันมีเคยมันมันมีกรณีอ่ะตอนนี้ที่บัญชีผ่านของคนอื่นแล้วมันมีปัญหานะคะก็คือบางทีเอาเข้าคือเป็นเป็นญาติพี่น้องกันแหละตัวเองไม่ได้เปิดบัญชีแต่เป็นเป็นบัญชีของคนอื่นเนี้ยมันก็จะมีปัญหาถ้าเป็นไปได้ตอนนี้ธนาคารก็เปิดแล้วนะคะก็ไปเปิดบัญชีซะเป็นของตัวเองซะนะคะจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของพอรับเงินนะคะเวลาเราโอนเงินไปแล้วก็เป็นเป็นของเรานะคะค่ะก็ รอบต่อไปที่จะได้รับตอนนี้ก็ทางโรงเรียนก็ทำข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมที่จะ ส่งเขตนะคะแล้วก็ พอส่งเขตเนี่ยก็จะต้องมีระยะเวลาในการดำเนินการนะคะก็ถ้าเกิดว่ารอบต่อไปได้เงิน เรื่องของอาหารเช้าและอาหารกลางวันมาเมื่อไหร่นะคะผอก็จะแจ้งให้ท่านผู้ปกครองทราบนะคะ เรื่องต่อไปเรื่องของการ วัดแล้วก็ประเมินผล การเรียนในของทั้งภาคเรียนนี้แล้วก็ภาคเรียนที่แล้วมานะคะโดยเฉพาะภาคเรียนนี้เนี่ย เรื่องของการวัดผลประเมินผลเนี่ย พอกับคุณครูเนี่ยประชุมกันแล้วเราจะดำเนินการวัดผลประเมินผลเนี่ย ตามโครงสร้างหลักสูตรเหมือนเดิมเลยแต่อาจจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบนะคะ เปลี่ยนแปลงรูปแบบคือยังไงคือหมายความว่าถ้าปกติเราเปิดเรียนเนี่ย เราก็สามารถที่จะ จัดวันสอบได้ตามได้ได้ตรงกันทั้งหมดทั้งโรงเรียนเลยถูกต้องไหมคะแต่คราวนี้เราเรียนในรูปแบบของออนไลน์ on school line แล้วก็ on hand ด้วยเนี่ยซึ่งมันมีสามรูปแบบที่เรายังไม่ได้มาโรงเรียนเนี่ย ที่เราประชุมกันตกลงกันก็คือเราจะใช้เราจะยังคงมีการวัดและประเมินผลเหมือนเดิมนะคะแต่แตกต่างไปก็คือเราไม่ต้องมากำหนดวันว่าเป็นวันเดียวกัน พอให้ เรื่องของการวัดผลประเมินผลเป็นการบริหารจัดการของคุณครูประจำกลุ่มสาระนั้นประจำในรายวิชานั้นๆนะคะว่าคุณครูเนี่ยจะทดสอบเด็กในรูปแบบไหน แล้วเวลาไหนวันไหนก็คือให้ตกลงกันเองเลยนะคะ ก็สัดส่วนของคะแนนก็จะยังเป็นสัดส่วนคะแนนที่ตรงตามโครงสร้างหลักสูตรเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่า ในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่การวัดผลประเมินผลในรูปแบบ ใหม่นะคะก็อยากจะให้ท่านผู้ปกครองเนี่ย ช่วยกันดูแลเอาใจใส่นักเรียนนิดนึงว่านักเรียนว่าว่า ตามงานเรื่องของการตามงาน โดยเฉพาะมันจะมีสัดส่วนของคะแนนเก็บใช่ไหมคะกับคะแนนสอบนะคะคะแนนเก็บเนี่ยสำคัญนะคะคะแนนเก็บเป็นส่วนที่จะเป็นส่วนสำคัญเลยแหละเพราะมันเป็นคะแนนส่วนมากที่นักเรียนจะได้ เกรดไปง่ายๆเลยนะ คราวนี้ปัญหาที่ผอเมื่อคราวที่แล้วทั้งที่สอบถามจากคุณครูแล้วก็มีเสียงจากผู้ปกครองไปบางส่วนที่ผอประชุมมาผ่านมาบ้างแล้วนะคะบางท่านนะคะ ก็มีปัญหาว่า นักเรียนไม่ส่งงานไม่ส่งแต่ถามว่าครูตามงานไหมครูตามนะคะ แต่บางทีตามแล้วเนี่ยอาจจะไม่ถึงผู้ปกครองท่านผู้ปกครองท่านผู้ปกครองอาจจะทราบช้าไปนิดนึงตอนนี้รอบนี้ผอก็เลยได้มอบนโยบายกับคุณครูไปว่า พอให้คุณครูทันชนกนี่คุณครูทันชนกเข้าป่ะคะ
เข้าค่ะ
คุณครูทันมอบนโยบายให้คุณครูทันชนกคุณครูคอมพิวเตอร์ของเรานะคะไปสร้าง Google Form เพื่อตรวจสอบและก็ติดตามงานของนักเรียนนะคะคุณครูทันชนกอธิบายท่านผู้ปกครองนิดนึงว่า ในรูปแบบนี้เราใช้ยังไงทำยังไงแล้วก็เอาเอาตัวอย่างขึ้นให้ท่านผู้ปกครองค่ะเชิญค่ะ
แชร์หน้าจอสักครู่นะคะ หน้าจอขึ้นหรือยัง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ่าขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นใบเช็คงานนะคะจะเป็นในรูปแบบของออนไลน์อยู่ใน worksheet นะคะก็คือถ้าผู้ปกครองนะคะสามารถเข้ามาดูได้ทันทีเวลาที่คุณครูเช็คงานค่ะมันจะเป็นครูเช็คอยู่ฝั่งนี้ผู้ปกครองก็สามารถเห็นได้ทันทีค่ะก็คือจะเป็น real time เลย แต่ว่าผู้ปกครองจะดูได้อย่างเดียวนะคะอย่างนี้ ก็คือคนที่จะมีสิทธิ์เข้าไปแก้ไขคะแนนหรือเช็คงานนะคะก็คือแค่คุณครูประจำวิชาเท่านั้นค่ะส่วนท่านอื่นๆนะคะจะสามารถเข้าไปดูได้นะคะ ก็คือ ลิงก์นี้นะคะเมื่อโน้ตไว้แล้วนะคะผู้ปกครองสามารถเข้าไปเช็คได้ตลอดเลยค่ะเวลาที่ ครบสัปดาห์นะคะถึงวันศุกร์ผู้ปกครองก็เข้ามาเช็คงานได้เลยก็คือ คุณครูทุกท่านนะคะจะเช็คงานให้เสร็จภายในวันศุกร์อย่างนี้ค่ะถ้าสมมติว่าเสาร์อาทิตย์น้องเคลียร์งานประมาณวันจันทร์อังคารก็สามารถเข้ามาเช็คได้ว่าคุณครูได้ตรวจงานหรือยัง ระบบนี้ช่วยให้ คุณครูนะคะกับผู้ปกครองนะคะสามารถเห็นได้ทันทีว่างานนักเรียนเนี่ย ยังนะคะว่าขาดงานไหนจะมีวันที่วันที่สั่งงานแล้วก็มีชื่องานนะคะว่าเป็นงานอะไรหน้าที่เท่าไหร่นะคะจะทำให้ง่ายและสะดวกต่อการติดตามงานค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณทัชนกนะคะ ก็อันนี้เนี่ย จากที่ผอ.ได้รับฟังปัญหาทั้งของครูแล้วก็ของผู้ปกครองมานะคะ อันนี้ก็คือคิดขึ้นมาว่า อยากจะให้ช่วยกันนะคะ เพื่อเป็นความการอำนวยความสะดวกทั้งคุณครูในการติดตามงาน แล้วก็ผู้ปกครองในการติดตามงานด้วย แล้วก็ความสะดวกของผอ.ที่จะตรวจสอบคุณครูด้วยว่าให้งานนักเรียนเยอะเกินไปไหม ให้งานอะไรบ้างวันหนึ่งเนี่ยสอนเราให้งานเยอะไปหรือเปล่าทุกวันเลยไหมอะไรอย่างนี้นะคะนโยบายของผอ.ก็คือผอ.จะไม่ได้ให้คุณครูเนี่ยมอบงานเยอะนะคะ ก็คือถ้าวิชาไหนที่สามารถบูรณาการด้วยกันได้ ก็ให้เอาบูรณาการด้วยกันนะคะ แล้วก็สัดส่วนคะแนนก็เก็บไป สมมุติว่าถ้าเรามีสัดส่วนคะแนนในการให้คะแนนเก็บสักเจ็ดสิบคะแนน ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บสักเจ็ดชิ้นหรือว่าสิบชิ้น อาจจะเก็บสักแค่ห้าชิ้นหรืออะไรก็ได้ ดูสัดส่วนคะแนนไป ชิ้นหนึ่งไม่ต้องสิบคะแนนก็ได้ หรือชิ้นจะชิ้นละสิบคะแนน ชิ้นละยี่สิบคะแนนสิบห้าคะแนนก็ยังได้เลยนะคะ ก็ สำหรับในเรื่องของไอ้ตัวที่เป็นการติดตามก็คือ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่านักเรียนส่งงานแล้ว ช่องจะเป็นสีเขียวนะคะ ถ้ายังไม่ส่งช่องจะแดงเลยนะ ไฟแดงเลยนะ ติดไฟแดงเลยนะ เพราะนั้น ถ้าดูแล้วเข้ามาดูท่านผู้ปกครองเข้ามาดูแล้วแดง แดงหมดเลย แสดงว่าลูกยังไม่ส่งงานนะคะ ช่วยกันดูด้วยนะคะ จะได้ช่วยกันตามนะคะ อันนี้คุณครูเนี่ย คุณครูแต่ละวิชา เขาจะนำไป แขวนไว้ในห้อง ในห้องประจำชั้นของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ปกครองเนี่ยเข้าไปตรวจสอบได้ว่า วันนี้ครูสั่งงานอะไร แล้วลูกเราเนี่ยส่งหรือยังนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะคะพอช่วยพอคิดให้ละ พอดำเนินการให้ละ คุณครู เป็นคน ปฏิบัติละ ตอนนี้ก็เป็นก็เราก็ขอจะขอความร่วมมือกับทางท่านผู้ปกครองแหละ ว่าให้ท่านผู้ปกครองเนี่ยช่วยเราด้วย เพราะว่าตอนนี้ลูกท่านอยู่ที่บ้านเนาะอยู่กับท่านเนาะเราก็ต้องช่วยกันร่วมมือกันนะคะ ก็ยังไงถ้าพอต้องขอความร่วมมือกับท่านผู้ปกครองด้วยในเรื่องของ การส่งงานในเรื่องของที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการวัดวัดและประเมินผลของเราอะนะคะค่ะ แล้วก็ตอนนี้ เรื่องของ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าโรงเรียนเนี่ยมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์สมมุติสำนักมีนโยบาย ว่าให้เราเปิดได้ละ มาเรียนที่โรงเรียนกันนะกันเถอะมาเรียนเรียนเรียนได้ละ ก็ตอนนี้พอได้ทำแผนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการที่จะ รับนักเรียนเข้ามาเรียนในรูปแบบออนไลน์ก็คือเราสามารถเปิดเรียนได้ครบทุกทุกชั้นนะคะตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงป หกเลย นะคะมาเรียนได้หมดโดยแบ่งเป็นห้องหนึ่งเนี่ยจะไม่เกินยี่สิบห้าคนนะคะอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองปหนึ่งปสองปสามเนี่ยจะไม่เกินอยู่แล้วนะคะส่วนปสี่ปห้าปหกพี่โตนี่จะเยอะหน่อยเพราะจะแบ่งเป็นสองห้องนะคะก็จะมาเรียนได้พร้อมกันหมดนั่นแหละนะคะ ก็ ก็ให้ท่านผู้ปกครองวางใจได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่ามันยังไม่พร้อม ที่จะเข้ามาเรียนในรูปแบบ onsite ก็ถ้าเกิดว่าสมมติว่านโยบายของนักการศึกษา สามารถเปิดกว้างได้ว่ามาเรียน onsite ก็ได้มาเรียนออนไลน์ก็ได้อย่างปัจจุบันเนี้ยพี่มัธยมอ่ะเขา onsite หรือออนไลน์ก็ได้นะคะเขาไม่ได้บังคับนะถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็สามารถทำได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่า ท่านที่จะเอามาลูกมาเรียนที่ onsite ก็มั่นใจได้เลยว่าณตอนนี้คุณครูของผอเนี่ย รวมทั้งผอด้วย เกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้รับวัคซีนเข็มที่สามแล้ว นะคะ ครูเราได้รับวัคซีนเข็มเข็มที่สามแล้ว ก็ตอนนี้ไม่ทราบว่าท่านผู้ปกครองได้วัคซีนกันบ้างแล้วหรือยังนะคะยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพของตัวเองแล้วก็ของลูกๆด้วยนะคะว่าคือถ้าตรงไหนที่มันแออัดยัดเยียดมากก็อย่าเพิ่งให้ลูกออกไปนะคะให้ลูกอยู่กับบ้านนะคะเป็นดีที่สุดแล้วลูกเล็กๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยรู้จักระมัดระวังตัวเองนะคะการจับการสัมผัสในสิ่งที่คนเยอะๆไปจับไปสัมผัสเนี่ยมันก็เป็นการเสี่ยงนะคะถ้าจะให้ดีคือออกจากบ้านให้น้อยที่สุดนะคะอยู่บ้านให้มากที่สุดเป็นการดีนะคะ ในสำหรับในวันนี้นะคะก็ปอก็จะมี เรื่องที่จะแจ้งให้ท่านผู้ปกครองทราบเท่านี้นะคะเดี๋ยวหลังจากนี้พอหมดจากที่ผอพูดแล้วเนี่ยขอเชิญท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะเข้าประชุมร่วมกับครูประจำชั้นถ้าท่านมีข้อสงสัยมีปัญหา มีข้อเสนอแนะให้ฝากกับครูประจำชั้นไว้เดี๋ยวคุณครูประจำชั้นเนี่ยเขาจะมาแจ้งกับผอนะคะเดี๋ยวเราจะนำปัญหาพวกนี้ข้อเสนอแนะพวกนี้ของท่านที่ท่านเสนอแนะมาที่ท่านมีปัญหามาเนี่ย มาเข้าที่ประชุมของพวกเราอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะ ร่วมกันแก้ไขปัญหา ต่อไปนะคะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะแล้วก็ขอให้ท่านดูแลรักษาสุขภาพนะคะถ้าเราเปิดโรงเรียนเราก็คงมีโอกาสได้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ขอ
คุณนัทคะคุณนัทแคปหน้าคุณนัทคุณนัทคุณนัทเราแคปหน้าจอกันหรือยังเมื่อกี้นี้
อ่าเดี๋ยวค่ะเนี่ยค่ะก็จะรบกวนท่าน
ถ้าถ้ายังไง
รบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ
อ่า
เปิดหน้าของตัวเองนะคะ เราจะมีทั้งหมดประมาณสองหน้าเนาะให้น้ำหวานเดี๋ยวกันนะ อ่า พี่จะแคปหน้าจอก่อน โอเคค่ะ ทุกคนเปิดหน้านะคะ ตอนนี้หน้าแรกอยู่นะคะ หน้าแรกมองกล้องนะคะมองกล้องนะคะ
กล้องเลยค่ะรบกวนรบกวนเปิดกล้องนะคะ ค่ะ
มองกล้องนะคะหนึ่งสองสามยิ้มค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอแป๊บหนึ่งนะคะ อีกอีกหน้าหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อีกหน้าหนึ่ง อีกหน้าหนึ่งกำลังจะเปิดอยู่นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บเดียวเดี๋ยวขอวางก่อนยังไม่ได้วางเดี๋ยวหายไป แป๊บนะคะ อ่ะต่อไปอีกหน้านึงนะคะ หน้าที่สองท่านยิ้มไว้ก่อนค่ะคุณนัทไม่ทราบเหมือนกันว่าท่านจะอยู่หน้าไหนนะ ตอนนี้หน้าที่สองยังเปิดกล้องไม่ครบนะคะสามเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ แล้วก็ มีหลายคนนะคะกันกัญญาพัฒน์สุทธิการยังไม่เปิดกล้องนะคะ เปิดกล้องเลยค่ะรบกวนนะคะ
แม่แม่
อ่า จิรเดชเปิดกล้องเลยค่ะ หนึ่งสองสามค่ะอ่าหนึ่งสองสามค่ะ ค่ะเรียบร้อยค่ะ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ
โอเคค่ะ
ที่เข้าร่วมประชุมนะคะ จะเป็นระดับป หนึ่ง สอง สาม ที่ให้ความร่วมมือในทุกๆด้านนะคะ ได้เป็นอย่างดีนะคะ ท่านผู้ปกครอง ท่านใดมีเรื่องอะไรคาใจนะคะ สงสัยอะไรก็ท่านก็ตามที่ผอ.บอกนะคะ แจ้งครูประจำชั้น แล้วทุกปัญหาของท่าน จะได้รับการรายงานจากครูประจำชั้นสู่ท่านผอ.นะคะ เพื่อหาแนวทางแก้ไขร่วมกันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ วันนี้ปหนึ่งปสามน่ารักมากเลยเข้ามาล้นหลามมากขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ไม่มีใช่ไหม
อันนี้คือเราออกแล้วไปเข้าห้องประจำชั้นได้เลยใช่ไหมคะคุณนัท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวครูก็จะเปิดนะคะครูก็จะแจ้งนะคะค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ปกครองท่านผู้ปกครองออกออกจากห้องนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอคุณครูประจำชั้นแจ้งมาว่าให้เข้าลิงก์ไหนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กดเข้าลิงก์ของห้องตัวเองเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะรับทราบ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ